สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวเมียที่น่าเก็บไว้ต่อยอดไม่ว่าจะเป็นยีน het หรือตัวเต็มขาหนึ่งแล้วก็เป็น double het อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี้ยจะเป็นตัวเมียว่ามีตัวเมียตัวไหนที่คิดว่าน่าเก็บบ้างไปต่อยอดเผื่อสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ inbox มาได้ตามมาดูกันไป เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับผมรหัส บี ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว pied นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Candy เป็นตัวเมีย pattern ดีสวยงามนะครับ เดี๋ยวราคาจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้นาวก็บวกลบที่ สองร้อย กรัมกะจากมือนะฮะ ก็กินเก่งนะฮะ มีหน้ายิ้มอีโมจิตรงนี้ด้วยนะ น่ารักสุดๆ อันนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้านล่างเนาะ ตัว โอ ดี Pied นะครับผม อันนี้เป็น โอ ดี Pied ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Candy ตัวเมียนะฮะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้านล่างนะฮะ ตัวนี้ก็จะรหัส บี หนึ่งหกห้าแปด นะฮะ ตัวนี้ บี หนึ่งหกห้าแปด ตัวนี้สวย สีดีนะฮะ ตัวนี้ pattern มันจะไม่เป็นบ้าง จะเป็นแนวแบบสวยแบบแนว alien eye เยอะๆ แต่สีสันจัดจ้านสดใสนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็น โอ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Double Het Candy Pied นะฮะ ตัวนี้รหัส บี หนึ่งหกหนึ่งสาม นะฮะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้านล่างนะ อันนี้ ดำดูความดำกับส้มนะฮะ ตัดกันชัดเจน อันนี้ก็จะราคาเบาๆลงมาหน่อยสำหรับคนที่อยากได้ไปต่อยอด ตัวนี้จะเป็น Orange Dream นะครับผม Pied ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Candy นะฮะ เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะ บี ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งสี่ นะฮะ นี่ตัวนี้ก็สวยดีนะฮะ สีเป็นไฮไวท์หน่อยตัวนี้ อันนี้ จะเป็น โอ ดี Leopard Pied นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียเช่นกัน ตัวนี้ยีน Leopard ชัดมากๆนะฮะ คือกด โอ ดี จนแบบอยู่กึกนะฮะ อันนี้แต่มันเข้าคาบอยู่ นะ แต่ยีน Leopard นี่คือโดดเด่นเป็นสง่าสุดๆ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวลอกคราบมาก็เห็นชัดนะครับ ข้างตัวก็จะมีความส้มอยู่พอสมควร ก็ตัวนี้จะเป็นรหัส บี หนึ่งหกศูนย์สาม นะฮะ ตัวนี้ อันนี้ยีนเดียวกัน ตัวเมีย โอ ดี Leopard Pied นะครับผมธรรมดา อันนี้จะไม่มี Het ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย โอ ดี Leopard Pied ตัวเมียรหัส หนึ่งหกศูนย์สี่ นะฮะ ก็ Leopard ชัดมากสำหรับคอกนี้คือ Leopard ลายเวอร์มากนะฮะ คือ Leopard สวย เวลาคอกพวกนี้ถ้าเวลาเอาไปแจกเป็นเอ่อตัว Leopard ธรรมดา จะให้ Leopard ลายที่หนาสวยนะครับผมสีคมมากนะฮะ พวก Leopard ที่เป็นเกรดแบบนี้ กบ โอ ดี จนแบบอยู่หมัด ตัวนี้นะฮะ ทีนี้ลองข้ามมา ถึงในสายพวก Double Het Clown Pied บ้าง ตัวนี้จะเป็น Blackhead Enchi Disco หรือ Fire นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Double Head Cloud Pied Post วาย บี อีกทีหนึ่ง Blackhead Enchi Disco ทับ Fire ตัวนี้รหัส B หนึ่งหกศูนย์แปด สิบหกศูนย์แปด Post วาย บี ซึ่งถือว่าเฟรมข้างลำตัวดูและดูมีโอกาสจะมี แต่ว่าด้วยความที่ยีนมันเยอะผมก็เลยเอา Post ไว้ดีกว่า ชัวร์ๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Double Head Cloud Pied ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็น Blackhead Phantom Disco หรือ Fire ร้อยเปอร์เซ็นต์ Double Head Cloud Pied Post วาย บี อีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จริงๆรู้สึกเหมือนยีนมันจะเหมือนตัวตะกี้เลย นี่ ดูข้างลำตัว ตัวนี้รหัส B สิบหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็สวยงามเป็นตัวเมียนะฮะ มาถึงตัวนี้นะครับผมรหัส B ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Carnage Spot Nose Pastel ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย ขึ้นราคาไว้ให้ ตัวนี้ก็ต่อยอดดีนะครับผมชัดทุกยีน Pastel Spot Nose Carnage นะครับผมอันนี้ครบแน่นอนนะฮะ คือเอ่อตัว Nanny นะฮะหรือ Carnage ยีนเดียวกัน คือจะทำพอเวลาอยู่ใน Spot Nose นะครับทำให้ลาย Spot Nose เนี่ยชัดขึ้นนะครับ เพราะจริงๆ Nanny ก็หรือตัว Carnage เนี่ยมันก็ให้ผลที่เป็นแนว Alien Eye เยอะๆนะครับผมแล้วก็เป็นให้โทนสีดำนะครับ ก็จะเป็นสีตัว Spot Nose เนี่ยมันก็เลยจะดำขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับต่อไปเลย อันนี้จะเริ่มข้ามสายไปมาแล้วนะ ก็จะเป็น Pied ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Hypo ตัวเมียรหัส B หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับผมตัวนี้นะก็สวยดีเป็น Pied ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Hypo สำหรับคนที่อยากทำพวกเอ่อเกี่ยวกับ Hypo Pied หรือมากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นอะไหล่ชั้นดี ตัวนี้ก็อ๋อตัวนี้ข้ามมา ดี จี บ้าง ตัวนี้จะเป็น Pastel Desert Ghost นะครับผม Pastel ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cryptic นะฮะ พอเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cryptic เนี่ย มันจะทำให้ลายมันดูเป็นระเบียบขึ้นนะฮะ เนี่ยคอนู่นนี่นั่น แต่ตัวนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het อยู่แล้วอะนะ แต่ว่าจริงๆตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cryptic เนี่ยผมว่ามันก็ดูออกอยู่พอสมควรเลยนะ คือ pattern ของตัว Pastel ดี จี เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็รหัส B สิบเจ็ดเจ็ดศูนย์นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น โอ ดี Pastel Pied นะฮะ โอ้โห ดุใช่ไหมนี่นะฮะ เออ ตัวนี้จะเป็น โอ ดี Pastel Pied ปั๊บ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 ปังนะ ตัวนี้ก็สีดีนะครับผม ตัวนี้รหัส B หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก น่ารักนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Special Fire Pie นะครับผม ตัวนี้จะรหัส B สิบเจ็ดหกศูนย์ ตัวนี้ก็เข้าคาบอยู่เช่นกัน อันนี้ เอ้า เข้าคาบอีก ตัวนี้จะเป็น Spot Nose Pin Clown นะฮะ บี สิบเจ็ด สี่สี่ นะฮะ ตัวนี้ บี สิบเจ็ด สี่สี่ Spot Nose Pin Clown ตัวนี้ต่อยอดดี ตัวนี้เป็น Braid Braid Clown นะครับผม Braid Clown ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช วี พี ไอ Axanthic สำหรับใครที่อยากได้สายขาวดำแนะนำเลยตัวนี้นะฮะ สีดี ตัวนี้รหัส บี สิบเจ็ด สามสี่ จะเป็น Lavender Het Clown นะครับ หรือว่าอะไหล่ทำเกล ตัวนี้เข้าคาบอยู่ Lavender ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown เลยนะฮะ ตัวนี้รหัส บี สิบเจ็ด หนึ่งเจ็ด นะครับผมลอกคราบมาตัวนี้สีดีมากนะครับ แป๊ดเลยนะฮะ รับรองตัวนี้แค่มันเข้าคาบอยู่เฉยๆ เดี๋ยวไว้เผื่อเอามาให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน เออ เข้าคาบหมดเลยเว้ย อันนี้จะเป็น Spot Nose Spectre Spot Nose Spectre Yellow Belly นะครับ Spot Nose Spectre ทับ วาย บี อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown เป็นตัวเมีย รหัส บี สิบหกเก้าแปด นะฮะ ตัวนี้ เฟรมข้างตัวสวยมาก ส้มสีดีนะครับ มีโอกาสน่าจะเป็น Spectre มากกว่าโดยส่วนตัว เพราะเห็น Spot Nose วาย บี มาหลายตัวมันก็จะไม่ค่อยใช่อย่างเงี้ย ตัวนี้ต่อยอดดี ตัวนี้จะเป็น จี เอช ไอ Chocolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown Post Red Stripe นะครับผม เข้าคาบอยู่แต่จริงๆสีดีมาก ตัวนี้รหัส บี สิบเจ็ด สองสี่ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียที่ต่อยอดดีมากเลยตัวหนึ่ง ตัวต่อไปรหัส บี สิบสาม สี่หก นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Racer ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Thai Stripe นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเบามาก แล้วก็ pattern ดีนะครับผม ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het แต่ว่า pattern คือโคตรจะดูออกสุดๆ มันดันแรงมากนะครับสำหรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Thai Stripe ราคาเบาๆ เอาไปต่อยอดกันได้ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Enchi Red Gene ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Lavender Pied นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียรหัส บี สิบสาม ห้าสี่ นะฮะ ตัวนี้ก็ต่อยอดได้ดีมากๆ ในสาย Dream Sickle นะครับผม Enchi Red Gene นี่ดูท้องดิอย่างส้มอ่ะ ตัวนี้ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นรหัส บี สิบสาม แปดแปด ตัวนี้เป็น Butter Calico วาย บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช วี พี ไอ นะฮะ ตัวนี้จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห นี่ดู pattern แตกยิบนะฮะ คือชัดทุกยีนนะครับ Butter Calico วาย บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช วี พี ไอ มันทำให้สีของ วี พี ไอ เนี่ยดูดูตุ่นขึ้นด้วยนะฮะ มันจะดูด้านๆ เวลามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช วี พี ไอ เอาไว้เป็นอะไรทำขาวดำได้ดีสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถแอดมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Line at Reality Ball นะครับผม อันนี้ก็เป็นช่องทางแล้วก็เรายังมีเว็บไซต์ reality ball python dot com นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ทักมาสอบถามได้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ